มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ รายงานพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 16-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำภูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 18-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนอง ในพื้นที่บางแห่ง ประมาณ 20% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรีและสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-38 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไปอุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบข่าว กรมอุตุนิยมวิทยา ข่าว